ให้แหลกแจกจริงกับมหกรรมสินค้าราคาพิเศษ เมื่อซื้อสินค้าลูกบิด บานพับ ล็อกและอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ประตูหน้าต่างจากเยล ซื้อครบพบโปรโมชั่นสุดพิเศษ ทั้งส่วนลดและของแถมอีกมากมาย พิเศษสุด ด้วยบริการทำกุญแจ Master Key ฟรี ใบเสร็จเยลมีค่าอย่าทิ้งเก็บสะสม เพื่อแลกรับของรางวัล สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเยลเท่านั้น อย่าลืม มาพบกับบูธเยลได้ที่ไทยฟิตติ้งโฮมบางโพ ซอยประชานฤมิตร ฝากบ้านไว้กับเยลได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เยลล็อก ล็อกในดวงใจของคนทั่วโลก